สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม BleachBraveSouls นะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยได้มีประกาศ ตู้กาชามาอีกแล้วนะครับ มันคือประกาศ rerun ตู้เนาะ ซึ่งตู้เนี่ย rerun กลับมาได้ค่อนข้างเร็วเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าถ้าผมจะไม่ผิดเนี่ย ล่าสุดที่ตู้นี้มาประมาณสาม สามเดือนจะสี่เดือนนะครับสำหรับตู้นี้เนี่ยเพิ่ง rerun มานะครับ ประมาณสามเดือนกว่าๆจะสี่เดือนนะครับสำหรับไอ้ตู้นิยายของนอยโทล่ากับสตาร์ครวมกันเนี่ยนะครับ เป็นการ rerun ที่ เร็วพอสมควรนะครับ อ่า ไม่รู้ว่าเขาเร่งอะไรของเขานะครับ น่าจะเปลี่ยนถ่ายเป็นตู้อื่นก็ได้นะครับ แต่กลับเป็นตู้นอยโทล่าอีกแล้วนะครับ ก็ไหนๆมากันแล้ว เราก็ มาดูกันนะครับ ว่าตู้นี้มีอะไรน่าสำคัญบ้างเนาะ ซึ่งระยะเวลาที่ตู้นี้มาก็คือวันที่คลิปปล่อยนะก็คือวันนี้นะครับ วันที่ห้านะครับ อยู่จนถึงวันที่สิบเจ็ดก่อนบ่ายสองโมงนะครับ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น ข่าวตู้กลางเดือนเนี่ยมาก่อนแน่ๆนะครับ อันนี้เขาอยู่ยาวนะ อยู่สิบสองวันเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นข่าวตู้กาชาเนี่ย ข่าวตู้กาชากลางเดือนเนี่ยมาก่อนแน่ๆนะครับ แล้วก็ตู้กาชากลางเดือนเนี่ยมาก่อนแน่ๆนะครับ เพราะว่าตู้กาชากลางเดือนจะมาวันที่สิบหกนะครับ เราก็อย่าเพิ่งรีบเปิดเยอะนะครับ อย่าเพิ่งรีบเปิดเยอะ เปิดหนึ่ง step มาได้นะ เพราะว่าห้าสิบลูกแก้ววิญญาณเองนะครับ เราก็ลอง test ดูไปก่อนนะสำหรับหนึ่ง step ส่วน step อื่นๆเนี่ยผมแนะนำว่าให้หยุดรอก่อนนะครับ มาเรามาดูตัวที่ร่วมแจมกันนะครับ รู้สึกว่าจะเปลี่ยนแค่สามตัวล่างจากตู้ที่แล้วนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าตู้ที่แล้วเนี่ยมันตัวอะไรนะสามตัวล่างนะครับ แต่ตู้นี้ก็ จะมีหกตัว limited จากภาคนิยายนะครับ จริงๆเขาต้องบอกว่าเขาร่วมกับนิยายดีกว่านะครับ เขาไม่ได้เป็นตัวละครที่มีในบทบาทภาคนิยายเลยนะครับ เป็นการออกแบบของคนเขียนนะมาออกแบบให้ในเกมนะ มันก็จะเป็นร่าง limited นะครับ ซึ่งในนิยายไม่มีบทหกตัวนี้อยู่เลยนะครับ พวกเอสปาดาเนี่ยไม่มีเลย นะครับ อ่า ก็สามตัวล่าง กลางๆนะครับ ไอเซนเนี่ยกลางๆนะครับ ไอสองตัวนี้ถามว่าเก่งไหมผมไม่มั่นใจนะครับ ผมไม่เคยได้เล่นเขาแล้วก็ไม่เคยได้ดู gameplay เขาเลยนะครับ แต่ว่าสามตัวเนี่ย ต้องบอกว่าร่วมแจมค่อนข้างบ่อยเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะโฟกัสเนี่ยให้โฟกัส หกตัวบน ซึ่งโฟกัสหลักๆเนี่ยก็คือ ที่ผมมองว่าดีนะ คือสามตัวนี้นะครับ ดีสุดเลย สตาร์ค อ่า ไซเอวาพอลโล แล้วก็นอยโทล่านะครับ จะดีสุดเลยสามตัวนี้นะครับ อ่า ไอ้เจ้าเนี่ย อ่า อาโรเนโลเนี่ยก็ไม่น่าเกลียดนะครับ จริงๆมันไม่มีตัวไหนน่าเกลียดเลยนะครับ แต่ที่ให้ดู drop สุดเนี่ยก็คือยามี่นะครับ เพราะยามี่เป็นตัวตีปกตินะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกาชากัน step ที่หนึ่ง หก สิบเอ็ด สิบหก ยี่สิบเอ็ด และก็ยี่สิบหกนะครับจะใช้ห้าสิบลูกแก้ววิญญาณเท่านั้นนะครับถูกสุดแล้วเนาะ แล้วก็อัตราการได้เนี่ยอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ต่ำตามลูกแก้ววิญญาณที่ใช้นะครับ step ที่สอง เจ็ด สิบสอง สิบเจ็ด ยี่สิบสอง และก็ยี่สิบเจ็ดจะใช้หนึ่งร้อยห้าสิบลูกแก้ววิญญาณนะครับอัตราก็ไม่เพิ่มยังต่ำอยู่นะครับ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อมา สาม แปด สิบสาม สิบแปด ยี่สิบสาม และก็ยี่สิบแปดจะอยู่ที่สองร้อยลูกแก้ววิญญาณนะครับเพิ่มลูกแก้ววิญญาณไปอีกห้าสิบแล้วก็เพิ่มอัตราให้เราอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ เฉยๆกลางๆนะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ ผมยังมองว่าเกือบจะสูงแต่ก็ยังไม่สูงนะครับ แล้วก็ step ตรงนี้จะสูงแล้วอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ที่พิเศษสุดๆเนี่ยมันจะอยู่ที่ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า และก็สามสิบนะครับจะใช้สองร้อยห้าสิบลูกแก้ววิญญาณเป็นปกตินะครับแต่ว่าโอกาสได้เนี่ยอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงเอาเรื่องพอตัวเลยนะครับสำหรับการได้ห้าดาวนะครับและที่สำคัญเนี่ยเขาการันตีห้าดาวให้คุณหนึ่งตัวแบบ random นะครับก็ภาวนาให้ออกตัวที่อยากได้กันนะครับถ้าเกิดจะสุ่มกันถึง step ที่ห้านะ เอาละเรามาดูความสามารถพิเศษแต่ละตัวกันนะครับเพื่อเพิ่มการตัดสินใจทางการใช้เพชรของทุกคนนะครับว่าจะสุ่มดีไหมนะครับตัวแรกเลย นำตู้โดยสตาร์คนะครับสตาร์คอารันคาแล้วก็เอสปาดานะครับเป็นสองเผ่าในตัว เป็นตัวละครธาตุสีเขียวนะเป็นตัวละครตีระยะไกล หรือเรียกว่าตีสีฟ้านะเป็นสาย skill เนาะก็ เอช พี พื้นฐานของเขาตั้งต้นเนี่ยมาให้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวอยู่ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่นะครับ เป็นผู้สังหารอารันคานะครับก็จะไปทับกับฮาริเบลร่างปลดปล่อยโฮเงียวคุเหมือนกันแต่เจ้านั่นอ่ะฮาริเบลเนี่ยตีระยะประชิดนะครับสตาร์คตีไกลแต่ถ้าเกิดถามว่าตัวไหนเก่งกว่ากันโดยส่วนตัวผมให้สตาร์คนะครับสตาร์คจะเล่นง่ายกว่าฮาริเบลฮาริเบลเนี่ยท่าสองจะเป็นท่า buff ใส่โลมันจะช้ากว่าสตาร์คนะครับ ถ้าไม่ตายสตาร์คก็แน่นอนทำอีกฝ่ายติดสถานะไฟไหม้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวละครที่โดนไม่ตายเขาเนี่ยติดแน่นอนนะครับไฟไหม้แล้วก็ skill หนึ่ง สอง สามรวมถึงตีปกติมีโอกาสที่จะทำให้อีกฝ่ายติดไฟไหม้ได้ด้วยนะครับ ลิงก์ของเขาคือลด skill cooldown สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับลด cooldown skill นะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ability ที่ได้นะครับเพิ่มความแรงโจมตีปกติและเพิ่มแรง skill อย่างละ ยี่สิบ เพิ่ม hit skill นะครับเพิ่มความเสียหายทำให้ตายเพิ่มขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่ออีกฝ่ายติดสถานะผิดปกติเนี่ยอย่างไฟไหม้เนี่ยก็ติดเพิ่มไปอีกสองวินาทีนะครับ ลบฉุกเฉินบวกหนึ่งและตัวเขาจะไม่ติดไฟไหม้เองด้วยนะสำหรับสตาร์กนะก็ ค่อนข้างเกือบจะครบเครื่องนะครับสำหรับ ability ถ้าเกิดมีเพิ่มความกว้างด้วยจะดีกว่านี้นะครับเอาจริงๆตัวเขาก็ไม่ได้ใหม่มากนะครับไม่ได้ใหม่ล่าสุดมากนะครับสำหรับสตาร์ก็เป็นปีแล้วนะสำหรับสตาร์ก็ ถามว่าเล่นได้ไหมก็ยังเล่นได้อยู่ก็อยู่ในระดับเก่งนะครับอยู่ระดับเก่งอยู่บนๆน่ะแต่ก็ไม่บนสุดนะครับสตาร์เนี่ยนะครับ เพราะว่าเขาเป็นสีเขียวด้วยนะไม่รู้ว่าเป็นอาถรรพ์หรือเปล่านะครับสีเขียวแต่ละตัวเนี่ยตอนนี้ top three สีเขียวนะครับถ้าเกิดไม่เน้นเรื่องเผ่าเนี่ย จะมีมายุริจากนิยายนะครับอ่าเนมุที่ผมรีวิวไปเมื่อวานครับเนมุเนมุจากอายาคาชินะครับแล้วก็ คุสกะนะครับที่จาก The Movie สองนะครับไอ้ Diamond Dust Rebellion ไอ้ตัวนั้นเนี่ยจะเป็น ทั้งสามตัวที่ผมพูดมาเนี่ยก็จะเป็นตัวแถวบนสุดของสีเขียวนะครับสตาร์ก็จะรองลงมาแค่หน่อยเดียวนะก็ไม่ได้ห่างกันเยอะมากมายอะไรขนาดนั้นนะครับ ตัวต่อไปซาเอลอพอลโลนะครับตัวละคร เป็นเผ่าอารันคาแล้วก็เอสปาดาเหมือนกันนะครับเป็นตัวละครตีระยะไกลนะครับน่าจะตีระยะไกลผมจำไม่ค่อยได้ว่าเขาตีใกล้หรือตีไกลนะครับเป็นตัวละครสีส้มเป็นสาย skill นะครับ เอส พี ก็เอามาค่อนข้างสูงเหมือนกันเจ็ดร้อยแปดสิบหกนะครับก็ยังไม่ถึงกับต่ำไม่ถึงกับกลางอ่ะผมมองว่ามันค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับอย่าเทียบกับยุคนี้นะยุคนี้มันแปดร้อย up หมดเลยอ่ะยุคนี้คือ เอส พี ค่อนข้างเฟ้อนะครับแบบโอเวอร์มากสูงจัดเลยนะครับใครที่เล่นยุคแรกๆมานี้คือ แค่เจ็ดร้อยนี่ก็บุญแล้วนะครับไอ้นี้เจ็ดร้อยแปดสิบหกนี่เยอะมากเลยทีเดียวนะครับ อ่าเขาเป็นผู้สังหารยมทูตด้วยนะครับตียมทูตแรงขึ้นเนาะถ้าไม่ตายเนี่ยก็ สร้างความเสียหายทำให้อีกฝ่ายติดพิษนะครับอีกฝ่ายจะติดพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ทั้งทีมเนี่ยจะได้ buff ฟื้นคืนชีพอัตโนมัติเมื่อตายนะครับมันไม่สามารถถูกลบล้างได้นะครับสำหรับ อ่า buff ฟื้นคืนชีพนะครับก็ใช้ได้ทั้งทีมเลยเมื่อใช้เนี่ยทั้งทีมติดหมดเลยใครตายก็ฟื้นมาใหม่แล้วตอนฟื้นมาใหม่เนี่ย skill จากที่ cooldown อยู่ก็จะหาย cooldown ทันทีเราสามารถสับ skill ต่อได้เลยทั้งสาม skill นะครับก็เป็นท่าไม้ตายที่ดีเอามากๆเลยสำหรับ ซาเอลอพอลโล ลิงก์ของเขาคือลด cooldown skill นะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ability ที่เขาได้มาเนี่ยก็มีเพิ่มความโจมตีปกติ จาก skill อย่างละ ยี่สิบ นะครับเพิ่ม hit skill เพิ่มความเสียหายถ้าไม่ตายบวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่ออีกฝ่ายติดพิษเนี่ยก็ติดเพิ่มไปอีกสองวิมีหลบฉุกเฉินบวกอีกหนึ่งและตัวเขาไม่ติดพิษเองด้วยนะครับก็ ability เหมือนกับสตาร์คหมดเลยนะครับแตกต่างตรงที่ สถานะเวลาที่เขาติดนะครับก็สตาร์คไม่ติดไฟ อ่าซาเอลไม่ติดพิษนะครับแล้วก็แน่นอนสตาร์คไม่ติดไฟแต่ใช้ไฟอ่าซาเอลก็ใช้พิษนะครับจะมีเรื่องของสถานะผิดปกติของพิษมาเกี่ยวด้วยนะครับสำหรับซาเอลอพอลโลก็เก่งใช้ได้นะสำหรับซาเอลเก่งใช้ได้ไม่สุดก็จริงแต่มันเก่งใช้ได้เลยนะครับก็เป็นเอสปาดาอารันคาที่สังหารยมทูตที่เก่งพอตัวนะครับซาเอลอพอลโลเนาะ ก็ได้มาไม่ต้องเสียใจนะครับตัวต่อไป อาโลนีโลนะครับเป็นอารันคาแล้วก็เอสปาดาเป็นละครสีฟ้านะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะตีระยะประชิดหรือว่าตีสีแดงนะครับถ้าเกิดผิดก็ขออภัยนะครับช่วยแก้ให้ทีนะครับใครที่มีก็บอกได้นะครับผมจำไม่ได้จริงๆต้องขออภัยนะครับเขาเป็นสาย skill นะครับเป็นสาย เอส พี ก็สูงเหมือนกันเจ็ดร้อยเก้าสิบนะครับเป็นผู้สังหารยมทูตนะครับถ้าไม่ตายเนี่ยก็ฮิวเลือดนะครับฮิวเลือดให้ทุกคนเลยรวมทั้งตัวเองนะครับแล้วก็ทำให้อีกฝ่ายติดอ่อนแรงได้นะครับสำหรับท่าไม้ตายของอาโรนิลูนะครับ ซึ่ง skill เนี่ย skill ของเขาเนี่ยมีโอกาสทำให้ฝ่ายติดอ่อนแรงได้เหมือนกันนะครับลิงก์ก็จะเหมือนสองตัวข้างบนก็คือลด cooldown skill สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนาะ ability ที่เขาได้เนี่ย P เพิ่มความเสียหายโจมตีปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม hit skill นะครับเพิ่มความเสียหายทำให้ตาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่ออีกฝ่ายติดอ่อนแรงก็ติดเพิ่มไปอีก ห้า วิ ลบฉุกเฉินบวกหนึ่งเขาจะไม่รับสถานะเหน็บชาแล้วก็อ่อนแรงเลยนะครับซึ่ง ตัวนี้ที่ผมมองว่ามันไม่เท่าไซเอลอพอลโลเพราะว่าเขาไม่มี ability เพิ่มความแรงของ skill เพิ่มขึ้นเลยนะครับจะสังเกตได้ว่าเขาไม่มีนะครับเป็นเรื่องที่น่าเสียดาย นะครับไหนๆก็ทำเป็น limited แล้วน่าจะเอาให้สุดหน่อยแต่ก็พอเข้าใจได้นะครับเพราะว่าช่วงนั้นนะยังเป็นช่วงยุคเปลี่ยนถ่ายนะยังเป็นยุคที่แบบ ability กับค่าพลังค่อนข้างที่จะโดดเด่นขึ้นมาจากก่อนหน้านั้นมากนะครับเพราะเมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยย้อนสักสามปีเนี่ยอย่าง ตู้เนี่ยคุณจะได้เห็น ability เลยแต่ละตัวเนี่ย มันจะค่อนข้างขาดขาดนะครับเพราะว่าเป็นตัวเก่าเนาะอ่าตัวพวกเนี้ยมันเป็นตัวที่แบบ โผล่มาถ้าผมจะไม่ผิดประมาณสามปีได้แล้วนะครับจะสามปีแล้วหรืออาจจะถึงแล้วก็ได้นะครับสำหรับ นอยโทล่านะครับผมจำได้ว่ามันโผล่มาค่อนข้างที่จะนานนะครับสองปีกว่าๆสามปีอ่ะตีไว้ประมาณเนี้ยสำหรับนอยโทล่านะครับตอนที่เขามานะครับ ability ของเขาเลย ability ของตัวชุดเนี่ยสามตัวข้างล่างเนี่ยจะค่อนข้างขาดเดี๋ยวเรามาดูกันว่าขาดยังไงนะครับ อ่ะ ตัวแรกเลยนอยโทล่านะครับเป็นอลันคาแล้วก็เอสปาดาเป็นตัวละครเน้นโจมตีปกตินะครับอ่าเน้น เอ ที เค เป็นหลักเป็นสายสักอ่ะขออภัยขออภัยเป็นสายตีปกตินะครับเป็นสายตีปกติเป็นตัวละครสีส้มและเป็นตัวละครตีระยะประชิดหรือเรียกว่าตีสีแดงนั่นเองนะครับ เป็นผู้สังหารหัวหน้าหน่วยนะครับแน่นอนเขาเป็นตัว พี วี พี ตอนเขาเป็นตัว พี วี พี เนี่ย สังหารหัวหน้าหน่วยเนี่ยดีมากนะครับดีมากในตอนที่เขาออกนะครับไม่ใช่ดีกับในยุคนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายทีหลังว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับ ถ้าไม่ตายของเขานะครับดีมากนะเพราะว่าทำให้ฝ่ายติดเหน็บชาได้นะครับเป็นท่าไม้ตายที่เจ๋งเอาเรื่องเลยใน พี วี พี เนี่ยใครเก็บท่าไม้ตายนอยโทล่าได้เนี่ยโอกาส win ของคุณเนี่ยเพิ่มขึ้นมาน่าจะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะว่าศาสตร์ไม้ตายของนอยโทล่ามันดีมากๆนะครับ ลิงก์ของเขาคือลดความเสียหายที่ได้รับนะครับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะก็เป็นลิงก์พื้นฐานของพวก พี วี พี เขานะครับสำหรับสายถึก ability ที่ได้เนี่ยเพิ่มฮิตการโจมตีปกติตอบโจทย์หนึ่งนะครับเพิ่มความเสียหาย skill สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตัดทิ้งไปเพิ่มความเสียหายถ้าไม่ตาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัดทิ้งไปเพราะว่าอะไรเขาเป็นตีตัวตีปกตินะครับเขาไม่เน้นเรื่อง skill มันเพิ่มมาก็เท่านั้นนะครับ เพิ่มเวลาสถานะผิดปกติเมื่อฝ่ายติดไปเนี่ยติดเหน็บชาไปเนี่ยติดเพิ่มอีกห้าวิซึ่งดีมากๆเลยนะครับ หลบฉุกเฉินบวกอีกหนึ่งมี super armor ด้วย super armor คืออะไร super armor ก็คือโดนตีและไม่ชะงักนะครับเขาโดนตีเนี่ยเขาจะไม่รู้สึกชะงักเลยนะครับเขาจะตีสวนได้ต่อแต่ว่า damage ที่ได้รับเนี่ยยังได้รับอยู่นะครับคุณโดน skill ใช่ไหมสมมติอิจิโกะปล่อยกิสึกะเคนโชสาดหน้าคุณมาถ้าเป็นตัวละครที่มี super armor ก็จะแบบชะงักกึ๊บ แต่นอยโทล่าเนี่ยวิ่งผ่าฝ่าไปเลยแต่ว่ายังโดน damage อยู่นะครับ barrier ตอนเริ่มบวกสิบ barrier ตอนเริ่มบวกสิบคืออะไรคือเริ่มเข้าด่าน จะ พี วี อี หรือ พี วี พี ก็ได้ มันจะมี barrier ให้คุณสิบกันได้สิบฮิตนะครับคุณจะไม่โดนความเสียหายสิบรอบนะครับอ่าแต่มีระยะเวลาหมดนะครับแต่ใน พี วี พี เนี่ยมันโดนตีจนหมดอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามาถึงก็นัวกันเลยนะครับสำหรับอ่า barrier ตอนเริ่ม มาเราจะมาอธิบายนอยโทล่าเพิ่มนะครับที่ผมบอกว่าเขาขาดเพราะว่าเขาไม่มีโจมตี เพิ่มความเสียหายโจมตีปกตินะครับนอยโทล่าเนี่ยไม่มีเพิ่มความเสียหายโจมตีปกติ นะครับมันเลยค่อนข้างที่จะเบากว่าตัวใหม่ๆนะแล้วก็ ความกว้างเนี่ยการโจมตีของนอยโทล่าต้องยอมรับนะว่าถ้ามันโจมตีค่อนข้างแคบแล้วก็สั้นนะครับนอยโทล่าโจมตีปกติไม่ค่อยเจ๋งเท่าไหร่นะครับ แต่นอยโทล่ามีดีตรงท่าสองเพราะว่าเขาจะ buff ได้นะครับ buff ไม่มั่นใจว่า buff ทั้งทีมแต่น่าจะทั้งทีมนะครับแต่ว่าเขาไม่มี ability ยืดท่าเสริมพลังทำให้การ buff ของเขาเนี่ย buff ได้เพียงแป๊บเดียว นะครับไม่นานนะครับสำหรับนอยโทล่านี่ก็คือข้อเสียของเขานะครับ แต่ที่ดีเนี่ยที่ผมมองว่าเขาดีเนี่ยคือสถานะเหน็บชาเว้ยเพราะว่าสถานะเหน็บชาเนี่ยมันเป็นสถานะที่เก็บไม้ตายได้ก็พลิกเกมนะครับถ้าคุณเล่นเขาให้มันอยู่รอดจนเขาได้เก็บไม้ตายเนี่ย จะสกิชิมะหรือฮัตวานณตอนนี้เนี่ยเอาแบบไม่เวอร์นะเอาแบบไม่ห้าทับห้านะเอาแบบของใกล้เคียงกันเนี่ยไม่ห่างกันมากถ้านอยโทล่าได้เก็บไม้ตายแล้วสาด ulti ทำให้ฝ่ายติดเหน็บชาเนี่ยโอกาส win แทบร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าอะไรเพราะว่าเมื่อฝ่ายติดเหน็บชาเนี่ยเขาโดนตีฟรีเว้ยทุกคนแล้วเมื่อเขาโดนตีฟรีเนี่ยไอ้กล่องไม้ตายมันชอบไปเกิดตอนที่อีกฝ่ายกำลังจะหายแล้วพอนอยโทล่าเก็บไม้ตายเสร็จปุ๊บอีกฝ่ายหายปั๊บ โดนสัตว์ไม้ตายต่อก็จะวน loop เดิมแบบนี้เรื่อยๆจนตีฟรีจนชนะนะครับมันเป็นแบบนี้ค่อนข้างบ่อยแต่น่าเสียดายตรงที่เขาสังหารหัวหน้าหน่วยในยุคนั้นน่ะมันดีตอนที่นอยโทล่าออกมาแรกๆเนี่ยคือโหดมากเพราะว่า มันเอามาฆ่าอุโนฮานะจากสงครามเลือดพันปีนะครับอ่าป้าอุโนฮานะน่ะตอนนั้นเป็น meta พี วี พี นะครับซึ่งนอยโทล่ามันสังหารแต่ว่าณตอนนี้ปัจจุบันเนี่ย แทบไม่มีใครเอาหัวหน้าหน่วยลง พี วี พี เลยถ้าจะมีหลุดมาก็คือเคมปาจิสีแดงนะครับไอตัวนั้นหลุดมาเนาะแต่ก็ไม่ชนะสีแล้วนะครับสำหรับนอยโทล่านะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะขาดนะครับนอยโทล่าใน พี วี พี ณ ปัจจุบันนะครับแต่ใครที่ไม่มีตัวใช้เอานอยโทล่าใช้ได้ตามปกตินะครับยังพอเก่งอยู่นะครับสำหรับนอยโทล่านะครับอย่าเอาไปเทียบกับฮัตวานแล้วก็สกิชิมะนะครับไอตัวนั้นไอสองตัวนั้นน่ะผมจัดตั้งให้เป็น tier พิเศษเลยนะครับเพียงแค่สองตัวในเกมเท่านั้นนะครับสองตัวนั้นน่ะมันเวอร์เกินนะครับซึกิชิมะแล้วก็ฮัตวานนะ ก็มีดีตรงสถานะผิดปกติตามที่ผมบอกนะครับนอยโทล่า มาตัวต่อไปยามิเดียดังโกนะครับเป็นเอสปาดาแล้วก็ อารันคาเป็นสายโจมตีปกติเหมือนนอยโทล่านะครับแต่ว่าเรื่อง พี วี พี เนี่ยไม่แนะนำนะครับเขาเป็นตัวละครสีม่วงนะครับธาตุสีม่วงแล้วเป็นตัวละครตีระยะประชิดหรือเรียกว่าตีสีแดงนะครับเป็นผู้สังหาร Hollow นะครับนี่คืออย่างแรกแล้วที่ผมไม่แนะนำลง พี วี พี เพราะเขาสังหาร Hollow ซึ่ง น่าจะไม่มีนะครับน่าจะไม่มีคนเอาสถานะ Hollow ลง พี วี พี ถ้าจะมีก็เป็นอิจิโกะ ฉลองครบรอบสี่ปีนะครับที่ร่าง Hollow มีเขาอะร่าง Hollow เต็มตัวนะไอ้นั้นอะนะครับแต่ก็ไม่ค่อยเห็นคนเอาลงนะครับถ้ายามี่จะชนะทางก็คงจะสู้ตัวนั้นแต่ วัดกันตรงๆไม่มั่นใจว่าใครเก่งกว่ากันนะครับสำหรับยามี่กับอิจิโกะตัวนั้นแต่ผมเอ็นเอียงไม่ให้อิจิโกะนะครับ ถ้าไม่ตายเนี่ยทำให้อีกฝ่ายติดไฟไหม้ได้นะครับติดไฟไหม้ไปเลย ลิงก์ก็ค่อนข้างน่าผิดหวังเนาะเพราะว่าเพิ่มความเสียหายโจมตีปกติแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะใส่เป็นถึงไม่ก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะดูดีกว่านี้หน่อยนะครับ ability ที่ได้รับเพิ่มฮิตโจมตีปกตินะครับแล้วก็เหมือนนอยโทล่าเลยเพิ่มความเสียหายจาก skill แล้วก็ทำให้ตายซึ่งมันไร้ค่ามากเมื่อมาอยู่กับตัวละครตีปกตินะครับแต่ถ้าเกิดคุณรวยคุณมีคัมภีร์ไปเล่นไฮบริดก็ ก็ถือว่าจะเป็นสถาน ability ที่มีประโยชน์นะครับแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้เล่นไฮบริด คุณใส่ชัปปี้เป็ดไอ้ชัปปี้กระต่ายไปเนี่ย ไร้ค่าทันทีนะครับ ability ที่ได้เพราะว่ามันโดนลบเนาะมันติดลบพวก skill มันไม่ได้สนใจนะครับ และเมื่ออีกฝ่ายติดไฟไหม้เนี่ยติดเพิ่มอีกสองวินะครับลบที่เชิญบวกหนึ่งเขามี super armor เหมือนนอยโทล่านะครับ ลดการแช่แข็ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเขาไม่ติดแช่แข็งเลยสำหรับยามีก็ ตีก็งันๆนะครับตัวนี้ค่อนข้างงันๆเลยนะครับ ก็ งันๆนะ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงครับงันๆแต่ก็ไม่ถึงกับกากนะครับไม่ถึงกับกากอยู่กลางๆอ่ะเล่นได้นะครับยามีใครที่ชอบก็ลองไปใช้ดูนะครับน่าเสียดายเหมือนกันนะผมชอบโมเดลเขามากเลยนะครับดูเท่ ดูเท่แปลกๆดีนะสำหรับยามีแต่ก็ มาในรูปแบบครึ่งๆกลางๆนะครับก็เลยไม่ได้เจ๋งตัวต่อไปนะครับตัวที่ผมโคตรเกลียดเลยนะครับโซมาลีนะครับ ไม่อยากได้เลยแต่ก็ออกมาให้ผมจำนะครับ โซมาลีอารันคาเอสปาดาเป็นตัวละครสีเขียวนะครับเป็นตัวละครตีระยะไกลหรือเรียกว่าตีสีฟ้าเป็นสาย skill ที่เอามาค่อนข้างสูงอยู่เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่เลยทีเดียวนะครับ ความดีของเขาเนี่ยคือเขาสังหารไร้สังกัดเว้ย คือช่วงเมื่อก่อนมันจะหายากนะครับไอ้พวกสังหารไร้สังกัดนะครับแต่ตอนนี้ก็น่าจะมีตัวทดแทนกันหมดแล้วนะครับแต่เขาน่าจะเป็นเอสปาดา ตัวเดียวมั้งที่สังหารไร้สังกัดที่เก่งที่สุดน่าจะอย่างนั้นนะครับผมก็จำไม่ได้เดี๋ยวเราจะไปดูอีกทีท้ายคลิปนะครับว่ามันมีตัวไหนบ้างเนาะ ถ้าไม่ตายของเขาเนี่ยทำให้อีกฝ่ายติดอ่อนแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับลิงก์ที่ได้เนี่ยก็คือลด cooldown skill สิบสองเปอร์เซ็นต์ ability ที่ได้ เพิ่มความเสียหายโจมตีปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเสียอ่าไม่มีนี่หว่า ไม่มีเพิ่มความเสียหายจาก skill นะครับเป็นเพิ่ม hit skill เพิ่มความเสียหายถ้าไม่ตาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่ออีกฝ่ายติดอ่อนแรงก็ติดเพิ่มอีกห้าวินะครับโซมาลีเนี่ยทุก skill แล้วก็รวมทั้งโจมตีปกติมีโอกาสทำให้ฝ่ายติดอ่อนแรงได้นะครับ บวกหลบฉุกเฉินสองครั้งแล้วก็เพิ่มระยะเวลาหลบเอ้ยไม่ใช่เพิ่มระยะหลบนะไม่ใช่เพิ่มเวลาเพิ่มระยะหลบฉุกเฉินเนี่ย ได้ไกลขึ้นนะครับก็ก้าวไกลกว่าคนอื่นนะครับแล้วก็หลบได้ทั้งหมดสามครั้ง ซึ่งมันไม่มี เพิ่มความเสียหายจาก skill ด้วยนะครับทำให้ขาดความแรงไปนะครับโซมาลีแล้วก็ท่าเนี่ยไม่กว้างเลยนะครับก็ กลางๆนะครับไม่ได้เก่งเลยนะครับโซมาลีก็ค่อนข้างใช้ได้ใครไม่มีตัวก็ได้มาก็ไม่แย่นะครับแต่ลูก art ค่อนข้างแย่นะครับ มันดูอัปลักษณ์ไปหน่อยนะครับโซมาลีผมไม่ค่อยชอบ อ่าสภาพเขานะครับคงไม่มีดราม่าบูลลี่นะ <laughs> ขอโทษนะครับขอโทษไม่ได้เหยียดนะครับไม่ได้เหยียดแค่ไม่ชอบเฉยๆนะครับโซมาลี มันดูอ่าตรงดวงตามันดูแบบขนลุกอะผมไม่ค่อยชอบไอ้พวก ดวงตาอะไรตรงเนี้ยนะครับมันดูแบบ ค่อนข้างขนลุกยังไงไม่รู้นะครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะสามตัวหลังว่าทำไม ability มันขาดนะก็ตามที่บอกว่ามันตัวที่ ค่อนข้างเก่าแล้วนะครับมันเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่านะครับ ability มันเลยขาดขาดนะครับไอ้นี้ยังดีนะครับที่เขายังมีเพิ่มฮิตให้นะครับถ้าเป็นสมัยก่อนเลย คุณต้องมาลุ้นอีกทีว่าตัวละครนั้นอ่ะมันจะเพิ่มฮิตให้หรือเปล่าซึ่งส่วนมากมันไม่ค่อยมีฮิตตรงสายนะครับอย่างเช่นตัวตีปกติที่มันดูเก่งแต่มันไม่มีฮิต เพิ่มความโจมตีปกตินะครับอย่างเนลเลียนร่างปลดปล่อยของเฮคุตัวจากนิยายเหมือนกันเนลเลียนตัวนั้นน่ะนะครับก็ไม่มีเพิ่มฮิตโจมตีปกติทำให้ ความเก่งของเธอ สูญเสียไปค่อนข้างเยอะนะครับแต่อันเนี้ย มีให้นะครับแต่ก็ ขาดความแรงไปหน่อยหนึ่งนะครับ ผมก็จะสรุปประมาณนี้นะครับถ้าเกิดใครที่อยากได้ตู้นี้ให้คุณดูก่อนเลยว่าคุณอยากได้ตัวอะไรนะครับถ้าคุณอยากได้สตาร์กอยากได้ไซเอลพอลโลอยากได้นอทูล่า นะครับก็โอเคนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณอยากได้แค่ตัวเดียวเนี่ยผมแนะนำอย่าเปิดเยอะนะเปิดแค่ห้าสิบพอนะครับหรือว่าอยากเปิดถึงห้า step ก็แล้วแต่คุณนะคุณชั่งน้ำหนักกันเอาเองแต่เป็นผมเนี่ย ผมจะไม่เปิดเยอะขนาดนั้นนะครับถ้าเกิดผมอยากได้แค่ไม่กี่ตัวนะครับซึ่งตู้เนี่ย เอาจริงๆผมว่าผมอยากได้ใหม่อยากได้ตัวไหนบ้างเนี่ย ผมอยากได้สตาร์กมากเลยนะแต่ว่าผมเคยไปเปิดหลายรอบแล้วแล้วมันก็ไม่ออกสักทีผมก็เลยแบบช่างหัวมันนะครับไอ้ตู้สตาร์กเนี่ยอาถรรพ์มากเลยนะ ตอนมันมาตู้เดี่ยวของมันเนี่ยผมก็ไม่เคยได้นะครับมารวมตู้ผมก็ไม่ได้นะครับผมยังไม่มีสามตัวนี้เลยนะครับสตาร์กอ่าไซเอลพอลโลอารูนิโลเนี่ยผมไม่มีเลยนะครับแล้วผมก็คิดว่าช่างหัวมันแล้วนะครับเพราะว่าไม่มีผมก็ไม่ตายนะครับผมไม่ขาด อะไรนะครับผมไม่ได้ขาดแคลนเลยผมมีตัวที่ใช้ทดแทนนะครับทุกคนก็ไปดูนะว่ามีตัวที่ใช้แทนหรือเปล่าถ้าไม่มีพวกนี้อยู่ได้หรือเปล่าผมเชื่อว่าทุกคนอยู่ได้นะครับเพราะตัวมันไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะครับตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะล้าหลังแล้วนะครับยิ่งสามตัวนี้ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงนะครับใน พี วี พี มีทางเลือกตัวอื่นอีกเยอะแยะนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นใหม่ล่ะถ้าพูดถึงผู้เล่นใหม่ก็เปิดไปเลยนะครับเปิดไปห้า step ก็ได้นะครับคุณน่าจะมีเพชรเพชรค่อนข้างเยอะอยู่เปิดไปเลยห้า step ไปเลย นะครับใครที่รีรหัสเพิ่งเริ่มเล่นเลยก็ได้นะครับก็เปิดหาไปเลยนะครับ ได้ตัวมาเนี่ยได้ใช้ใช้ได้แทบทุกตัวเลยนะครับใช้ได้แทบหมดเลยจริงๆสามตัวข้างล่างก็เก่งนะไม่ได้แย่เอาจริงๆ ability เนี่ย ability เนี่ยดูดีกว่าโซมาลีด้วยนะครับบางตัวเนี่ยดูดีกว่าโซมาลีด้วยนะครับแค่มันไม่ใช่ limited เท่านั้นนะครับแต่ที่โฟกัสอยากให้โฟกัสหาเนี่ยสำหรับคนเริ่มต้นเล่นอยากให้โฟกัสหาที่นี่เลยสตาร์นะครับเอาไว้เล่น พี วี อี พี วี พี ก็นอยโทล่านะครับไม่แย่นะนอยโทล่าไม่แย่เอาจริงเอามาเล่นได้ไม่แย่คุณสามารถเล่นได้เนาะใน พี วี พี ซึ่ง ผมก็แนะนำนะทุกคนใครที่ขาดเหลืออะไรก็ลองเปิดสักห้าสิบดูนะครับ ถ้าคุณเปิดได้ห้าสิบบ่อยๆเนี่ยแล้วได้นอยโทล่าบ่อยๆเนี่ยจนมันไปถึงห้าทับห้าเนี่ย โคตรเก่งเลยนะตัวละครที่มันตกยุคสมัยตก meta พี วี พี เนี่ยแต่ถ้าเกิดทำมันห้าทับห้าได้เนี่ยมันก็เก่งนะครับไปเล่นให้มันถึกๆนะครับแล้วก็เน้นให้เขาเก็บไม้ตายได้เนี่ย god god <laughs> เลยห้าทับห้าเนี่ยเอาเวกจากกากเป็น god ได้แทบทุกตัวนะครับสาย skill ห้าทับห้ายังโหดเลยสาย skill ทีเดียวตายทั้งทีม นะครับก็ ลองเปิดกันดูได้นะห้าสิบเพชรไม่เยอะนะครับแต่ใครที่ งกจริงๆแบบไม่อยากเสียจริงๆอ่ะไม่มีอะไรที่อยากได้ก็ข้ามไปเลยก็ได้นะครับใครที่อยากเปิดแนะนำไม่ควรเกินห้านะครับเพราะว่าอะไร ลองดูนะมันสามเดือนมันวนกลับมาอีกแล้วนะผมคิดว่าไม่ใกล้ไม่ไกลหรอกไอ้พวกเนี้ย มันจะมาในรูปแบบร่วมแจมจากตู้นิยายหลังๆนะไอ้พวกตู้นิยายใหม่เห็นปะตู้เคมาจิ ตอนนี้นิยายเราเข้าสู่ภาคเคมาจิใช่ปะล่ะ ผมมีความคิดนะครับผมมีความคิดว่าไอ้ตัวพวกเนี้ยมีโอกาสนะครับอย่างน้อยอ่ะมันก็มีโอกาสที่จะไปร่วมแจมในตู้นิยายใหม่ๆในอนาคตนะครับผมเชื่อมั่นอย่างนั้นนะก็ไม่ confirm นะแต่ผมเชื่อมั่นอย่างนั้นใครจะคิดตามผมก็ได้นะครับถ้าเกิดมันมาแบบนั้นก็ดีนะครับแต่ถ้ามันไม่มาก็ไม่เป็นไรนะครับยังไงก็ได้จริงๆตู้นี้อย่าไปโฟกัสกับมันมากนะครับ ที่สำคัญที่สำคัญถ้าเป็นผู้เล่นไม่ใช่ผู้เล่นใหม่นะถ้าคุณไม่รีบร้อนหาตัว รอดูข่าวนะครับรอดูก่อนเลยรอดูก่อนเลยว่าท้ายเดือนจะเป็นอะไรให้คุณไปดูก่อนเลยนะครับ กลางกลางเดือนไม่ใช่ท้ายเดือนขออภัยนะครับไอ้ตู้มันไปวันที่สิบเจ็ดไง กลางเดือนมันมาก่อนแน่ๆนะครับข่าวมันมาวันที่สิบสี่ สิบสี่ สิบห้า สิบสาม สิบสี่ สิบห้ามาช่วงนี้นะครับส่วนตู้จะมาวันที่สิบหกนะครับข่าวน่าจะมาวันที่สิบสี่แหละนะครับรอดูก่อนก็ได้นะครับตอนนี้ก็เปิดไปแค่ step เดียวพอก่อนนะครับไม่ต้องเปิดเยอะ โอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับข่าวตู้กาชา rerun มาอีกรอบหนึ่งเนาะก็ rerun ค่อนข้างเร็วเลยสามเดือนกว่าๆเองนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามา รับชมกันนะครับเออ โทษทีอย่าเพิ่งจบนะครับขออภัยขออภัยถ้าให้เลือกนะครับถ้าให้เลือกจะเปิดตู้ไว้นั้นนะเปิดตู้นี้ดีกว่านะครับมาหาอิชิดะดีกว่าเนาะหรือไม่ก็ ให้เลือกได้ก็ใครที่หมดหวังกับตู้รวมไปแล้วรอตู้แยกเดี๋ยวเก็บเพชรมารอตู้แยกอิชิดะยังดูดีกว่าเลยนะครับอ่าวันที่สิบเอ็ดเนี่ยตู้อิชิดะตู้แยกจะมานะครับก็รอไว้ก่อนนะไม่ต้องรีบกับตู้ใหม่ โอเคก็จากกันไปจริงๆนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับขอบคุณมากจริงๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญ ขอบคุณที่ คนที่โดเนทให้ผมด้วยนะครับที่สนับสนุนให้ผมนะครับขอบคุณมากจริงๆนะครับขอบคุณจากใจเลยนะครับ แล้วก็ฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ โปรดติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ